ไอ อี ตัวไหน ที่มันปล้นประชาชน เอาประโยชน์จากพลังงานจากน้ำมันและแก๊สขอให้มันฉิบหายครับ รถตู้ โดยสาร เคยเติมน้ำมัน สองพัน เต็มถัง ปัจจุบันนี้ต้องเติม สี่พัน เต็มถังชิบหายไหมครับพี่น้อง แท็กซี่ เคยเติมแก๊ส ประมาณ สามร้อย ห้าร้อย เต็มถัง ปัจจุบันเติม เจ็ดร้อย ชิบหายไหมครับพี่น้อง รถทัวร์รถบรรทุก แม้แต่เก๋งปิกอัพกระบะที่เราใช้ จะใช้ดีเซล จะใช้เบนซิน แก๊สโซฮอล อี สิบ อี เจ็ด อี ห้า อี บ้าอะไรก็แล้วแต่ ล้วนขึ้นราคากันทั้งนั้น แต่คนไทย ก็เฉย พอปตท.หรือว่าบริษัทน้ำมันประกาศว่าพรุ่งนี้จะขึ้นหกสิบสตางค์ ก็แค่ไปเข้าคิวตามปั๊มยาวเหยียดบนน้ำมันขึ้นต้องรีบเติม คนไทยอยู่กันได้แค่นี้เหรอครับพี่น้อง แก๊สหุงต้ม สองร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งถัง ปัจจุบันนี้ สี่ร้อยแปดสิบ แม่บ้านพีทีวีบนอุบ แล้วทุกคนก็บน แล้วเราจะเฉยอยู่ทำไมครับพี่น้อง เราเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน มากเป็นอันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก มากกว่าดูไบมากกว่าคูเวต ประเทศนั้นๆเขามีน้ำมันเขาร่ำรวยกันทั้งนั้น มีแต่ประเทศบ้าเรานี่แหละ มีน้ำมันเยอะ คุณภาพดีที่สุดในโลก กำมะถันน้อยที่สุดในโลกแต่จนที่สุดในโลกเหมือนกัน และแพงที่สุดในโลกด้วย นายประยุทธ์จันทร์โอชาเจ้าของเตาเศรษฐี บอกว่าน้ำมันของไทยก็ไม่ได้ถูกหรือว่าแพงกว่าประเทศอื่นๆไอ้บ้า เขาห้าสิบบาทแต่ค่าแรงเขา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบบาทเว้ย ของไทยห้าสิบบาทค่าแรงสามร้อยยี่สิบ ไม่มีปัญญาแก้ ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แล้วมึงจะอยู่ทำบิดามึงเหรอ คนไทยก็สงสัยว่า คณะรัฐบาลชุดนี้ พรรคการเมือง อยู่ภายอุ้งตีนของกลุ่มพลังงานหรือเปล่า ถึงไม่กล้าขยับ ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรว่าแก้ปัญหาให้น้ำมันถูกผมนี่นะความรู้น้อยด้อยปัญญาแต่จะแนะนำให้ หนึ่ง นายประยุทธ์ฟังไว้ รัฐมนตรีพลังงานฟังไว้ มึงจะได้หงายโง่ หนึ่ง มึงไม่ต้องอิงราคาจากประเทศสิงคโปร์ ไม่ต้องไปสมมุติว่ากลั่นจากสิงคโปร์ ไม่ต้องสมมุติว่า ส่งน้ำมันดิบไปกลั่นที่สิงคโปร์และสมมุติว่านำเข้าจากสิงคโปร์มึงเลิกสมมุติอย่างนั้นกลั่นในไทยขายในไทยประชาชนไทยใช้ลดลงมาทันทีห้าบาทครับ สอง ภาษีสรรพสามิต ที่มันคิดห้าบาทแปดสิบเก้าสตังค์เกือบหกบาท รัฐบาลอื่นเขาคิดห้าสิบสตังค์ครับ ภาษีสรรพสามิตปีหนึ่งเขาได้ห้าหมื่นกว่าล้าน แต่รัฐบาลบ้าเนี่ยคิดหกบาท ถ้ามันลดภาษีสรรพสามิตภาษีสรรพสามิตเขาใช้สำหรับสินค้าสิ้นเปลืองสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นน้ำหอมกระเป๋า หรือเหล้าเบียร์ ไวน์ นั่นแหละภาษีสรรพสามิตจะแพง น้ำมันเป็นสินค้าจำเป็นที่ต้องใช้ถ้าลดลงมาหกบาทเท่ากับลดแล้วสิบบาทใช่ไหมครับพี่น้อง ข้อสาม เลิกเอาน้ำมันปาล์มนะมาผสมดีเซล และกลายเป็น บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ สารพัด บี ถ้ารัฐบาลนี้ เลิกเอาน้ำมันปาล์มซึ่งมีราคาแพง มาผสมดีเซลที่ราคาถูก เราก็จะได้น้ำมันดีเซลที่ถูกลงมาทันทีอีกห้าบาทครับพี่น้อง เบนซิน เลิกเอาเอทานอลมาผสม ไม่ต้องมี อี เจ็ด อี สิบ อี ยี่สิบ อี บ้าอะไรก็ไม่รู้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีน้ำมันหลายประเภทเยอะเหลือเกินประเทศอื่นเขามีดีเซลกับเบนซิน บ้านเราสารพัดคิด สารพัดตั้งโต๊ะนั่งคณะกรรมการกบงกปงกปด กับอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้สี่ห้ากรรมการ นั่งประชุมกัน ประชุมเสร็จตกลงว่าพรุ่งนี้ขึ้นแปดสิบสตังค์ แล้วมึงจะประชุมหาป้ามึงเหรอ แล้วคนไทยจะ ยอมกันไหมครับ พี่น้องยอมไหม ยอมให้รัฐบาลนี้ ปล้น ชิงจี้ ต่อไปอีกหรือเปล่า พี่น้องหลายๆคนเดินทางมาตั้งแต่บ่าย ขอบคุณครับ และขอบคุณทางที่คงอยู่ พี่น้องอย่าคิดว่า ไม่ใช่เรื่องของเรา ทั้งหมดเป็นเรื่องของเราทั้งนั้นแหละ ท่านมาเนี่ยต้องขอบคุณผมอยากจะแสดงความขอบคุณพี่น้องที่มาในวันนี้กราบแทบเท้าทุกคนจริงๆ พี่น้องแท็กซี่เดือดร้อน แก๊ปไรเดอร์เดือดร้อน วินมอเตอร์ไซค์เดือดร้อน รถตู้ทุกวินเดือดร้อน รถทัวร์หยุดวิ่งแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดสาย ใครเดือดร้อนประชาชน ประยุทธ์ ฟังไว้นายฟังไว้ นายเนี่ยบริหารไม่ได้เรื่องเลย แปดปีมานี้เนี่ย นายทำให้ประชาชนจนทั้งแผ่นดิน ก็เลยมีคำถามก่อนจะจบลงไปว่า นายจะอยู่ทำบิดาอะไร นายจะอยู่เพื่อ นายจะอยู่เพื่อ หมดเวลาแล้วนายประยุทธ์เอ๋ย คนไทยเขาไม่ทนอีกแล้ว คนไทยเขาจะไม่ยอมอีกแล้ว วันนี้เราออเดิร์ฟมาชุมนุมทวงคืนพลังงานเป็นครั้งแรก ต่อไปจะบึ้มและจะบึ้มประยุทธ์เตรียมตัวหัวใจวายตายได้เลย พี่น้องอยู่กับเรา จนคนสุดท้ายคุณจตุพรจะขึ้นมาสรุปให้ฟังได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ยืนยันอีกสักทีสิจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า